สวัสดีค่ะพี่น้อง
ยกมือได้ไหมล่ะ
วันนี้นะโมจะมาร้องกอไก่ให้พี่น้องฟังครับ
เอาครับเอาเลยครับ
กอไก่อยู่ในเล้าคอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขุนขังขอข้างกังกังขวานอหนูใดก็จอจานใช้ดีชอหญิงดีจัง ชอนางโคหน้าขาว
อืม
ชอช่างจนดัง
อืม
ตาแดงใจมอง
อืม
ตาเด็กตั้งนิวน
อืม
ตาเจ้าดังตุง
<laughs>
ตาสูงแบบคน
เออ
ตาทหารอดทนตาจงคนนิยมตาทหารอดทน
ครับทหารอดทน
เธอ เธอ
เอาดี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 
เจ้าจนต้อง ตาแดงใจมองตาเด็กต้องนิมนต์ตาเต่าดังตุงตาสูงแบบคนตาทหารอดทน
อืม อืม
เธอจงคนนิยมนอนหนูฝักไฟงอไม้ไม้ซับกลมปะปาตากลมปะผู้ทำเราปะแหวนดุง
อืม
ปะแหวนดุงดาทอทอดาเจ้าหนูทอถีขวดเจ้า
อืม อืม
ทอชัวเจ้าทอนอง
อืม
ของหีบใส่พ่อ
อืม
ขอดูตาเช่าจังขออ่างเนืองนองเขาผู้จะโต
โอ้เก่งเก่งครับโอ้จบเร็วขนาดเลยยกมือเจ้าของเนี่ยเยี่ยมระเบ้อ
เยี่ยมระเบิด
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อย่าลืม
กดแชร์ให้นะโม Channel ด้วยนะคะ
ครับมื้อนี้วันเด็กครับพี่น้อง
วันนี้วันเด็กค่ะพี่น้อง
มานับให้ฟังเด้อมาท่องกอไก่ให้ฟังเด้อครับ
ครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
จุบจุบ
จุ๊บจุ๊บ
จุบระเบ้อ
จุ๊บจะเบอ
จุบจุบ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>